นี่แหละค่ะ ลูกค้า วี ไอ พี ของเรานะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะ คุณไรอันแล้วก็ LUZERN CLINIC ค่ะ บอกได้เลยว่าถ้าไม่มี LUZERN CLINIC เราไม่ได้เจอคุณไรอันนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบพระคุณคุณสุชินค่ะ และถัดไปค่ะ คุณนิตยาค่ะ เรียนเชิญคุณแม่เลยค่ะ ไหวไหมคะ เชิญค่ะ และขอขอบพระคุณนะคะ คุณนิตยานะคะ ลูกค้า วี ไอ พี ของเราอีกหนึ่งท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะ คุณไรอันและ LUZERN CLINIC เช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณคุณแม่ด้วยค่ะ อ่ะ คุณแม่ด้านนู้นเลยค่ะ เชิญค่ะ มีอะไรอยากจะฝากต่อส่งต่อแฟนๆอีกไหมคะ ได้เลยค่ะช่วงสุดท้ายแล้ว
ครับก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับให้กำลังใจกันในวันนี้นะครับขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับพบกันใหม่ครับวันนี้และหมดเวลาแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณไรอันด้วยค่ะและลำดับถัดไปนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญคุณไรอันที่บริเวณ
ขอบคุณหมอด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
photo backdrop นะคะ
ตรงนู้นเนาะโอเค
ตรงนู้นใช่ค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงาน escort เชิญคุณไรอันนะคะ ไปที่ photo backdrop ด้านล่างตรงนู้นนะคะ เพื่อร่วมถ่ายภาพนะคะ กับตัวแทนนะคะ ทีมผู้บริหารค่ะ จากทาง LUZERN CLINIC นะคะ รวมไปถึงไม่แน่ใจว่ามีนายอำเภอด้วยหรือเปล่านะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะที่ photo backdrop นะคะ เชิญเลยค่ะ